สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับในช่องบอส Channel เช่นเคยนะวันนี้เราก็อยู่กันที่ร้านกาแฟนี่นะผมก็จะเป็นบรรยากาศนะผมใครเข้ามาชมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะผมนี่บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับผมนี่เข้ามาชมกันแล้วนี่บรรยากาศนะผม นี่ก็จะเป็นซุ้มถ่ายรูปนะผมเฮ้ย มีองุ่นด้วยนะผมทุกคน นี่มีองุ่นด้วยทุกคนนี่องุ่น <laughs> นี่นะผมก็จะประมาณนี้นะผมนี่บรรยากาศนะผมก็เรียบง่ายหรูนะผมนี่ต้นไม้นะผม สุดยอดจริงๆผมก็จะมีแสงโผล่ลงมาส่องหาผมแบบนี้นะผม ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเดี๋ยวเราจะไปชิมอาหารกันดูนะว่าร้านกาแฟ ย่านบางบอนนะผมกำนันแม้นนะครับผม มาได้นะผมใครจะมานะผม ว่าอาหารที่นี่เขาจะอร่อยแค่ไหนนะผมเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยไป โอเคครับทุกคนนี่อาหารมาแล้วผมสั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ดูดิครับโอ้โหน่ากินใช่ไหมครับนี่มีเค้กแล้วก็ข้าวผัดนะผมแล้วก็อันนี้ผมไม่รู้จักนะผมแต่ก็จะกินมันให้ดูนะผมก็อย่าลืมกระทืบไลค์เลยนะครับมาเราจะเริ่มที่ข้าวกันก่อนเลยนะครับทุกคนอันนี้ก็วางไว้ข้างๆนะผมเดี๋ยวกินโชว์แน่นอนนะผมเนี่ยตอนนี้ผมหิวข้าวมากนะผม ไม่ได้กินข้าวเช่นเคยนะครับก็มา อันนี้ก็คือข้าวผัดนะผมเนี่ย ว้าว เชโดนี่
Oh no!
น้ำด้วยครับผม ครับคำว่าผมตัดไป อร่อยใช้ได้ครับผม เนี่ยทุกคน นี่ จ่ายอันนี้กันมากผม ใครรู้ชื่อก็คอมเมนต์มาได้เลยนะผม นี่ผมนี่ ว้าวมีผักสลัดด้วยนะผมผักก็สดดีมากเดี๋ยวขอกินน้ำก่อนนะผม ผมชอบน้ำมากเลยครับอร่อย นี่ผม มาชิมกันดูครับผมก็เพิ่งเคยกินนะผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรโอ้มันกรอบเกินนะผมมันกรอบมากเลยนะแบบ จิ้มไม่ได้แล้วผม โอ้ เดี๋ยวจะมาลองชิมคำแรก นิ้วต้อยกับน้ำจิ้มนิ้วต้อย มา ทุกคน อร่อยครับ มีไส้ข้างในด้วยนะผม น่าจะเป็น เผือกนะครับ ไส้ข้างใน กรอบอร่อย ใช้ได้เลยครับ ม้วนผักสลัดก็มีนะครับ ดูครับ เหมือนของปลอมนะแต่ไม่ใช่หรอกของจริงเนี่ยครับผมเนี่ยเดี๋ยวชิมให้ดูเดี๋ยวชิมให้ดูสักเล็กน้อย <laughs> เอาฮาไว้ก่อน ขอสักชิ้นนะผมเนี่ย มันอร่อยเกิน เนี่ย ชน ไส้เหมือนกันนะผมตรงนี้ สุดยอดสุดยอด โอเคครับและสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะผมให้แก่ช่อง Boss Channel คนนี้นะครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่ร้านกาแฟนะย่านบางบอนนะครับแถว กำนันแม้นั่นเองนะผมซอย7นะครับใครที่จะมาก็มาได้นะผมคลิปนี้ก็จบแล้วนะเป็นยังไงบ้างครับทุกคนบรรยากาศแล้วก็อาหารสุดยอดเลยใช่ไหมครับผมโอเคกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะผมสำหรับวันนี้บอส Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม